ด้านปลัดกระทรวงมหาดไทยก็กำชับผู้ว่าราชการจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากไฟป่าหมอกควันและก็ฝุ่นละออง PM 2.5 เร่งควบคุมสถานการณ์นะคะโดยไฟป่าในพื้นที่จังหวัดนครนายกต้องควบคุมให้ได้ภายใน 5 วันค่ะ นายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยเรียกประชุมด่วนติดตามและแก้ไขปัญหากรณีไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กกับผู้ว่าราชการจังหวัดภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางรวม 62 จังหวัดค่ะโดยย้ำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นตื่นตัวและแก้ไขปัญหาให้รวดเร็วโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีเหตุไฟป่ารุนแรงหรือหมอกควันปกคลุมพร้อมกับย้ำว่าการปฏิบัติงานนั้นจะต้องมีการวางระบบและแผนให้รัดกุมโดยคำนึงถึงความปลอดภัยของจิตอาสาและอาสาสมัครส่วนเรื่องเฮลิคอปเตอร์ที่ส่งไปช่วยดับไฟป่าเขาแหลมที่จังหวัดนครนายกมีจำนวนจำกัดประกอบกับชั่วโมงการบินนั้นสามารถบินได้แค่วันละ 12 ชั่วโมงและยืนยันว่าผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกนั้นไม่ได้นิ่งนอนใจพยายามแก้ไขปัญหานี้อย่างเต็มที่ค่ะ ปลัดกระทรวงมหาดไทยระบุว่าขณะนี้ได้ยกระดับการแก้ไขปัญหาไฟป่าในพื้นที่จังหวัดนครนายกโดยตั้งเป็นศูนย์แก้ไขปัญหาไฟป่าระดับจังหวัดบูรณาการการดับไฟทั้ง ทางอากาศแล้วก็ภาคพื้นนะคะรวมถึงการประเมินทิศทางลมขณะนี้ยังไม่รุนแรงมากและก็ได้ควบคุมพื้นที่จุดเสี่ยงอันตรายไว้ได้แล้วก็คาดว่าจะใช้เวลาควบคุมสถานการณ์อย่างน้อย 5 วันหรือเร่งปิดภารกิจให้ได้ภายใน 3 วันนี้ค่ะ ขณะที่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเตรียมลงพื้นที่จังหวัดนครนายกเพื่อติดตามสถานการณ์ไฟป่าด้วยตัวเองในวันพรุ่งนี้ค่ะพร้อมกับสั่งการให้กระทรวงมหาดไทยและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้สนับสนุนกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและวางแผนร่วมระดมสรรพกำลังทั้งคนเครื่องมือช่างแล้วก็จัดอากาศยานเข้าช่วยเหลือดับไฟป่านอกจากนี้ขอให้กระทรวงมหาดไทยและทางจังหวัดประสานกับกระทรวงสาธารณสุขพิจารณาให้การช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางโดยเฉพาะกลุ่มเด็กเล็กและผู้สูงอายุที่ได้รับความเดือดร้อนทันทีค่ะและก็ขอให้เตรียมพื้นที่รองรับการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่อันเกิดจากมลภาวะอากาศเกินเกณฑ์ที่กำหนดค่ะ